คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลูกของนักร้องที่ต้องบอกว่าเป็นซุปตาตัวน้อยเลยครับตอนนี้สำหรับน้องยูจินลูกสาวคนแรกของเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่เรารู้จักกันนี่แหละครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเลื่อนไปที่ไหนทางไหนเนี่ยก็มีแต่คลิปน้องยูจินทางนั้นเนี่ยพี่ๆสื่อเนี่ยก็เอานำเสนอกันอย่างมากมายเลยนะตอนนี้เนี่ยอายุหนึ่งขวบห้าเดือนเนี่ยต้องบอกว่าความสามารถน้องยูจินเนี่ยเยอะมากๆฮะคุณผู้ชมไม่ว่าตอนนี้จะเป็นเรื่องของการจับใจความที่คุณแม่เนี่ยสั่งมาอ่าน้องยูจินทำแบบนี้นะซึ่งน้องยูจินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็ทำตามที่คุณแม่เนี่ยบอกได้นั่นเองฮะอย่างเช่นคลิปนี้เลยฮะคุณผู้ชมที่เป็นคลิปน้องยูจินเนี่ยกำลังอ่านหนังสือนะฮะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ชี้ไปว่าอ่ะอันนี้อะไรนะฮะอันนี้ตัวอะไรเอ่ยนะฮะซึ่งน้องยูจินเนี่ยตอบได้หมดเลยฮะคุณผู้ชมอ่ะไปดูคลิปช่วงนี้กันก่อนฮะ
ไหมคะ
อม
ยิ้มหวาน โอเค อ่ะ มาหากันเลย อันไหนคือพี่หมี
อืม
เก่ง อันไหนคือลูกโป่ง ลูกโป่งเก่ง
อืม
อันไหนคือเครื่องบิน เก่ง อันไหนคือรถ
อืม
เก่ง อันไหนคือลูกบอล
อืม
เก่ง อันไหนคือ ตุ๊กตา
อืม
ตุ๊กตา เก่ง
อืม
อันไหนคือหุ่นยนต์
อืม
เก่งมากลูก อันไหนคือว่าว
อืม
อุ้ยยูยูเก่งมากลูก แม่สอนสองรอบเอง ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ปรบมือค่ะ อุ้ยชื่นใจหน่อยลูกแม่จุ๊บหน่อย
ทอด
เก่งยูยูเก่งไหม
หนึ่ง
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร
รถ
รถ อันนี้อะไรคะ
มัน
ลูกโป่งเก่งลูก อันนี้อะไร
ว้าว
อันนี้ว้าวเก่งค่ะ อันนี้คืออะไร
มี
หมี อันนี้ล่ะลูก
ตา
ตุ๊กตา
อืม
อันนี้ล่ะคะ อันนี้คือ อันนี้อะไรดูดีๆค่ะ ตั้งใจดูดีๆ
บุม
บอล เก่งค่ะ อันนี้อะไรลูก อันนี้
มิน
บินบิน เก่งลูก อันนี้คือ ว้าว โอ้ยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากลูกหนึ่งขวบห้าเดือนมามีสอนสองรอบอะมามีภูมิใจหมี
มี อืม
โอ้ยยูจิน เก่งมากค่ะลูก
นั่นแหละฮะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะที่บอกได้เลยว่าหนึ่งขวบห้าเดือนเนี่ยจำได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะฮะจำได้ทุกอย่างทุกสิ่งที่คุณแม่เนี่ยได้สอนนั่นเองนะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าสอนเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นน้องยูจินเนี่ยก็สามารถจำได้แบบที่คุณผู้ชมเห็นคลิปไปเมื่อสักครู่เลยนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่เป็นคลิปที่แม่ตั๊กกรกนกเนี่ยแม่ค้าออนไลน์เบอร์ต้นของเมืองไทยนี่แหละนะฮะเนี่ยมีการลงเอาไว้ใน Facebook นั่นเองเนี่ยเป็นคลิปที่น้องยูจินเนี่ยดูคุณแม่ฮะคุณผู้ชมกำลังไลฟ์สดกับแม่ตั๊กนี่แหละนะฮะทำงานซึ่งก็จำได้เนี่ยว่าเนี่ยคือคุณแม่ของหนูเองนะฮะคุณผู้ชมเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะแฟนคลับน้องยูจินผ่านมาเห็นแฟนคลับคุณแม่เจนนี่ผ่านมาเห็นเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าโดนตกไปแบบเต็มๆอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปสั้นๆคลิปนี้เองอ่ะไปดูกันหน่อยฮะ
รับบทเฝ้าหลานนะคะ แม่ทำงานอยู่จ๋า จ๋า มิมิอยู่ไหน มิมิอยู่ไหน อีมิมิสวยไหม จ๋าจ๋า ไหนมิมิชี้มิมิ ตบมือให้มิมิหน่อยมิมิสวยไหม ตบมือเร็ว เออ เย่มิมิสวยตบมือให้มิมิ เก่งมาก